เอาเลยครับสวัสดีครับ ก็มาพบกับผมใน ID Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นี่ครับ สวัสดีคิปเปอร์สวัสดีคิปเปอร์
ดาซ่าหรือเปล่า
คิปเปอร์คิปเปอร์สวัสดีนะ คิปเปอร์มาเสือกด้วยนะครับคิปเปอร์มันอยากลงคลิป
จบยัง
อ๋อนะก็ ผมจะมาเล่นอะไรอ่ะ kitpvp นะใช่ไหม
kitpvp จะไม่ใช่ kitpvp ดูแต่ละสายดีของเหมือนกันหมดทุกสายเลย แล้วเลือกสายนี้
มันใช่นินจา เฮ้ยทำไมของเหมือนกันอ่ะ
อันนี้มันสายเรา
น้องสายนินจา
นี่สายเรา
งั้นเราสายนี้ละกัน
งั้นเราขอเดาๆเอาสุ่มๆเอานะ ซ้ายขวาซ้าย ไม่ต้องเอาแล้ว
โอ้ได้ดาบทองกากาก
โอ้ได้ของกากากได้ธน
ได้อะไรบ้างู
โอ้มีชุด
ได้เรื่องมาสาย
ลูกธนู 64
เกราะ
เลือกสายนี้
ทำไม่มี power
เปิดกล่องไหนแล้ว
ผมขอไปดูอีกสาย
punch เลย
เอาเลยใช่ไหม เปิดกล่องไหนแล้ว
ของไปโลกเรียนมาจาก อะไรอ่ะ ของไปโลกเรียนมาจากเบสบอลเหรอ
น้องแค่เปิดดู
นะ
ฉันไม่ใส่แล้ว
ก็ใช่นะแต่เราแค่เปิดใส่อะไร
เสร็จแล้วไปทางนะไปทางที่มีให้
เป็นทองเหรอ
อ๋อธันวาเป็นทางที่เราใช้ตัวเองใช่ไหม
เอาเราใช้ไม่ใส่ก่อน
ซ้ายของตัวเองใช่ไหมธันวา
อ๋อมันไม่มี
ทางซ้ายขวา
มี
ธันวาทางซ้ายทางขวา
ไหนอะ
ทางไหนก็ได้เหมือนกันหมด
โอเค ก็หมด
ถ้ามีพี่ตบหัวฉันในโลกจริงหนึ่งครั้ง เนี่ย
ว่าทำไมแมปกากจัง ดูดิ
เมื่อกี้ฉันมันก็เปิดเห็นนะมินเนาะ แต่มันก็ไม่เอาอ่ะ
โอ้ที่วีกากจังเลย
รู้สึกว่าจะขาด ใช่แล้วก็ซ้ายไปนะ
วันนี้นะเราจะรอคน
พีเลย
สู้กันเลยเหรอ
เนี่ยครับพวกกากนะ พวกกากไม่กล้าสู้
ได้สายกากก็เลยกากตาม
โคตรเจ็บเลยอ่ะ โคตรเจ็บเลยอ่ะ
โคตรเจ็บเลย ให้ทำเสียงอย่างนี้ทำไมวะ
แต่ว่า เข้ามาในล็อบบี้มันตีได้
ตีได้เหรออยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยอยู่ในล็อบบี้ตีไม่ได้ เฮ้โง่
ไอ้แชมป์มันตั้งใจจะเดินไปอ่ะ ฆ่ามันได้ถ้าเกิดใครตั้งใจที่จะเดินไป
เยได้แอปเปิลด้วย
แพ้แล้ว
แอปเปิล
หรือว่ายังไม่ได้แพ้วะ
เฮ้ยใครขุดทอง นักขุดทอง
โอเคละ
พี่ว่าเราแพ้ยังอ่ะ
เย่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 
เออนี่คือหมูบ้าจังเลยหมูอะไรเนี่ย
ฉันคิดยังว่าแพ้ยังอ่ะ
โอเคครับดูคนบ้านะ
ดูสายเรา
คนเนียนก่อนนะ เป็นโลกเนียนกับหินไหมวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยมันหนึ่ง
ตีสี่เขามันตายแล้ว
นี่
โอ้ยยา
ไหวผิดละลอ
นี่ของเป็นโลก
ขอให้ใช่
ไม่จาก เบสบอลเหรอ
สี
ก็ใช่ไงไอ้เซิร์เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ถาม
คนนี้เขาพี่เก่งที่สุดนะฮะ เก่งที่สุดหมายถึงในเก่งที่สุดในกลุ่มนะเอือ ก็คือเขาโคตรเก่งนะฮะ
อีโง่ มา
นะ
ไอ้ควาย
ผู้คำหยาบ เป็นผู้คำหยาบ
ง่ายจังวะ
เออสงสาร
รู้สึกง่ายมากเลยครับง่ายกว่า
โอ้ง่ายมากเพราะเองใช้สายนั้นน่ะ
ก็เราเล่นไม่สาย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ดิ
ง่ายเลย
โคตรอารมณ์เสียเลย
โคตรง่ายเลย
โคตรอารมณ์เสียเลย
โคตรง่ายที่ไหนเลย
อ๋อจะเนียนให้ดูนะ
ไม่มีวันเนียนได้
เป็นสาย
นี่
สายหนูแฮมสเตอร์เหรอ
กูดเอามือกูดูก่อน รู้สึกเป็นสายแทง หรือเปล่า ก็สายเผือกแน่แหละ
สายเผือกเหรอ
นี่สายแทงนะสายแทงนะ
ก็คือห้ามเผือก กินเผือกอร่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมลาเร็วจัง
ก็มันจบแล้ว
เขาจบแล้วจริงเหรอ
เออฆ่าแล้ว
โอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับ เล่นกากไหมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ
โอเค
เฮ้ยอะไรกำลังจบคลิปอยู่ เฮ้ยแชมป์แชมป์ กำลังจบคลิปอยู่เฮ้ย
ก็ได้เวลาอัพโหลดคลิป
โอเคอัพโหลดคลิปใช่ไหมได้